จะเกิดอะไรครับ ถ้าผมสร้าง AI Script Writer ที่มาจากสมองของ Entrepreneur ระดับโลก อย่าง Alex hormozi ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 8 ล้านคน ให้เขียนสคริปต์ส่วนตัวของผม และใช้ในการสร้างสคริปต์ในการผลิตวิดีโอ ในหนังสือเรื่อง Lead for 8 Billion ครับ มีบทหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ ครับ ในเนื้อหาของการทำคอนเทนต์ เขาได้อ้างอิง framework ตัวหนึ่งครับ ในการผลิตคลิปยังไงให้ mass เขียนสคริปต์ยังไงให้โดนใจ โดย 3 หัวข้อหลัก ๆ นั่นก็คือ Hook Retain และ Reward จากที่ผมอ่านมาครับ ผมจึงเกิดไอเดีย มันคงจะดีถ้าผมกระชับข้อมูลเหล่านี้ และสร้างให้มันเป็น GPT Script Writer ที่มีไว้สำหรับการสร้างคอนเทนต์ เรามาดูการทำงานกันหน่อยดีกว่าครับ ผมอัปโหลดรูปภาพกับเนื้อหาทั้งหมดนะครับผมที่อยู่ในหนังสือที่คิดว่าเป็นประโยชน์ลงเข้าไปใน GPT ผมก็ prompt instructor ว่า you are the script writer ที่เน้นการสร้างสคริปต์เกี่ยวกับ connect authority trust แล้วก็ sell ในตัวเดียวกันทั้งหมด และทำให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุด จากนั้นเรามาลองดูกันหน่อยดีกว่าครับว่ามันจะ work ยังไง สิ่งแรกที่มันจะถามนะครับผมคือแบรนด์ของเราคืออะไร ธุรกิจเราทำอะไรอยู่ และโปรเจกต์ที่เราต้องการวางสคริปต์มันคืออะไร ผมจะเขียนไปนะครับว่า editing service และมันก็จะให้เลือกอีกครับ 4 ตัวว่าคุณอยากสร้างคอนเทนต์เป็น type ไหน connect กับคน สร้าง authority สร้าง trust หรือว่าการขายนะครับ ผมอยากสร้างเกี่ยวกับ sale แล้วกัน โอเค จากนั้นครับ สิ่งที่มันจะทำต่อมานะครับผมคือการหาหัวข้อมา 10 ตัวนะครับ คือผมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว 10 ตัวนี้นะครับ พอเราได้หัวข้อที่เรารู้สึกว่าสนใจมากๆนะครับผมก็เลือกมาสักตัวหนึ่งหลังจากนั้นครับสิ่งที่มันจะทำต่อมาก็คือการสร้าง hook problem solution value ที่ตอบโจทย์และตรงกับ framework ที่ content creator ระดับโลกที่ใช้ในการผลิตคลิป จากนั้นครับสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือก๊อปมันไปใส่ใน Notion และแก้ไขให้มันเป็นคำพูดของผมเอง เท่านี้ครับคุณจะได้สคริปต์ที่ไม่ต้องเสียเวลาไปคิดเอง โดยอ้างอิงจาก framework ที่นักธุรกิจระดับโลกใช้ในการโปรโมท personal branding ของเขา ถ้าใครอยากลองใช้นะครับผมจะแปะลิงก์อยู่ในช่อง bio ของผม ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับพบกันคลิปหน้าครับ